อ้าวทีนี้มาถึงเรื่องที่ช่วยให้เด็กเชียร์หน่อย คือเด็กเนี่ยมีเด็กอยู่3กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือรักผอ.นะอีกกลุ่มหนึ่งคือเกลียดผอ.อีกกลุ่มหนึ่งยังไงก็ได้ ไอ้กลุ่มที่รักผอ.เนี่ยเวียนมาถ่ายรูปด้วยมาคุยมาให้กำลังใจ กลุ่มนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่ทำข้อสอบ และยิ่งถ้าสทศ.ให้เฉลยด้วยเนี่ยมันทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ เขาก็มาขอร้องว่าเป็นไปได้ไหมที่จะข้อสอบและเฉลยขึ้นเว็บ เพราะเขาขอร้องมาตลอดแล้วเราไม่เคยทำ ที่ตอนนี้เดนเริ่มเห็นใจทุกทีก็ไม่ค่อยเห็นใจ คราวนี้เดนคิดออกคือทุกทีคิดไม่ออกไงว่าเอ๊ะเดนจะทำคลังได้ยังไง วันดีคืนดีเดนคุยกับเพื่อน ที่ ETS ซึ่งมันขอให้เดนไปคุยกับมันเรื่องข้อสอบ GAT น่ะ มันอยากจะเปลี่ยนข้อสอบ SAT ไปเป็น GAT แล้วตอนนี้เรากำลังได้แนวทางว่าจะมีคนพยายามเปลี่ยน GAT 1ไม่เอามาเป็น SAT กลับหัวกลับหางกัน ก็เลยสรุปว่าเดนจะเปิดเผยข้อสอบ เข้าใจว่าข้อสอบจะขึ้นเว็บวันนี้ และเฉลยด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้โรงเรียนไม่ต้องขอละ เพราะมีโรงเรียนจำนวนมากเลยแล้วให้ขอก็ไม่ขอ ใช่ไหมผู้ปกครองอยากขอแทนก็มี ก็ไม่ต้องขอแล้วคุณก็ดาวน์โหลดมันไปจากเว็บเราเท่านั้นเองนะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ขึ้นเว็บทุกวิชา ทั้ง14วิชา แล้วก็เฉลยด้วยเฉลยอาจจะ